คืออิ๋มอะหายจากการแกล้งไปนานมากๆ วันนี้นะคะอิ๋มก็เลยจะมาทำคลิปแกล้งน้องคนหนึ่งค่ะทุกคน ก็คือน้องโอปอนั่นเองค่ะทุกคน แกล้งหลอกผี
พี่บอยก่อนนะ โอ๊ยโอ๊ยไม่เอาไม่ลงแล้ว
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะอยู่กับช่อง umim Channel อีกแล้วนะคะทุกคน ทุกคนคะคืออิ๋มอะหายจากการแกล้งไปนานมากๆเลยค่ะทุกคนแทบจะไม่ได้แกล้งใครเลยนะคะ วันนี้นะคะอิ๋มก็เลยจะมาทำคลิปแกล้งน้องคนหนึ่งค่ะทุกคน ก็คือน้องโอปอนั่นเองค่ะทุกคน คือน้องโอปอเนี่ยมาอยู่บ้านพี่ทีมได้จะสองอาทิตย์แล้วมั้งก็คือน้องเขามาช่วยงานนะคะ ทุกคนทีแรกอะน้องก็กลัวนะว่าเราจะแกล้งน้องหรือเปล่าแรกๆตอนช่วงมาแรกๆคือเราไม่แกล้งน้องเลยนะ
ใช่ครับ
คือกลัวน้องมันจะรู้ทันเอาง่ายแล้วก็ตอนนี้นะคะน้องเขาก็มาอยู่บ้านนานแล้วก็น่าจะแบบลืมเรื่องการแกล้งไปแล้วนะคะเพราะว่าทุกเดี๋ยวนี้คือไม่ค่อยได้แกล้งกันเลยวันนี้นะคะทุกคนอิ๋มก็เลยจะมาทำคลิปแกล้งหลอกผีหลอกผี น้องโอปอนนี่ค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูหุ่นผีที่เราทำไว้กันดีกว่า Let's go เป็นไงบ้างทุกคน เนี่ยบอกเลยว่าหลอน
โคตรหลอน
มุมมุมนั้นใครโดนนะ
มุมนั้นผมดีมพี่ทีมโดน
อ๋อ โดนไปสามคนเลยใช่ปะ
ใช่
ก่อนอื่นนะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่เสื้อช่อง umim Channel นะคะ กับเสื้อช่องจานทีมนะคะ ทุกคนอิ๋มจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูแบบเต็มๆนะคะ เดี๋ยวอิ๋มจะขึ้นไว้ให้มุมมุมมุมนี้แล้วกัน มุมนี้ <laughs> ต้องยอต้องยอราคานะคะ ทุกคนตัวละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลอง inbox ไปที่เพจได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ เดี๋ยวเรามาเตรียมแผนกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาพูดถึงแผนก่อน
โอ้แผนแผนเป็นไงแผนเป็นไง
เออ คือพี่ทำหุ่นไว้ใช่ปะ
อือหือ
เดี๋ยวจะให้เป็นให้สองสาวอยู่ที่อยู่ข้างบนกับน้องโอปอนะคะทุกคน แบบสะกิดเรียกลงมาแบบทำเป็นเสียงเสียงนั่นเสียงนี่อะไรอย่างนี้ที่เราเคยทำนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเสียงเคาะประตูเสียงของตกอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม อ่าโอเค
พอน้องเขาลงมาให้เห็นฉากที่น้องเขาเจอหุ่นผีแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าน้องเขาจะตกใจมากแค่ไหน คือไม่รู้นะว่าน้องเขาเป็นคนกลัวผีหรือเปล่า
ไม่แต่วันก่อนผมเกริ่นเรื่องนี้ไปเรื่องที่ผมเคยเจอมา
เออเออเป็นไง
เคยแบบเล่าเล่าให้น้องเขาฟังไปน้องเขาไม่เชื่อสงสัยต้องโดนของจริง
อ่ะฮะ
คืนนี้รู้กัน
ทุกคนคะเมื่อกี้เพิ่งคิดแผนกันได้ค่ะทุกคนอิมฟุกแล้วก็ดีเมอร์นะคะจะขึ้นไปเล่าเรื่องผีให้น้องโอปอฟังก่อนเออขึ้นไปอยู่บนห้องเลยแบบเฮ้ยเออเนี่ยเรามีพี่มีเรื่องจะมาเล่าอะไรเงี้ย
อืม ใช่ อืม
แล้วให้ฟุกแอบถ่ายแล้วค่อยแบบ
ขอเนียนๆนะพี่
เออแล้วค่อยแบบแยกย้ายกันไปนอนใช่ปะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยก็ค่อยแบบให้น้องมันลงมาเจอหุ่น Let's go ทุกคนตอนนี้ดีเมอร์เข้าไปแล้วนะทุกคนจะทำเป็นเนียนๆหาของ
เอาเลย
ฮัลโหล
ตกใจเลย
อะไรทำอะไรกัน
ตกใจเลย
พี่หายเนี่ย
อะไรพี่
มันเรียกว่าอะไรวะสกอตเทปเออมีปะในนี้มีปะ
ไม่มีอะไรเนี่ย
อ๋อเหรอ
เอาไปทำอะไรพี่สกอตเทป
พี่จะไปปิดไอ้นี่กล่องอันนี้ดิ
กล่องอะไรพี่
กล่องส่งของ
ไม่มีอะเพราะว่าหนูไม่เคยเอาเข้ามาใช้
นั่งทำอะไรกัน
นั่งฟังเพลงนั่งเล่น TikTok นั่งตัดคลิป
เออ อันนี้อันนี้ถามตรงๆนะเมื่อคืนเจอเรื่องอะไรแปลกๆกันไหม
ไม่
คือรอบก่อนอ่ะผมเจออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
รอบเนี้ยตอนแรกผม
ไม่อยู่ละเอาอยู่ก็ได้
คือตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะแต่ ผมเป็นคนที่นอนแบบว่านอนเช้าที่สุดใช่ไหมเออแบบว่าคนอื่นเขานอนกันหมดแล้วผมยังนั่งเล่นเกมอยู่ข้างล่างคนเดียวเลยจนแม่ตื่นอ่ะแต่เมื่อวานประมาณตีตีสามประมาณตีตีสองตีสามประมาณนี้แหละประมาณตีสามอืม
อ่า
ผมเห็นผู้หญิงอันนี้ผู้หญิงนะไม่ใช่ไม่ใช่น้องอันนั้นนะ เห็นเป็นผู้หญิงเลย
หนึ่งสองสาม สี่
ใครทำเสียงอะไรบ้างเมื่อกี้
ไม่นอนแล้วดิ ในห้องน้ำ
ใครพี่ทีมเข้าห้องนี้เหรอ
เออ
บ้าพี่จะเข้าห้องนี้ทำไมพี่ก็ต้องเข้าห้องนู้นดิ
อยู่ในแนวนี้เลย แล้วสุดท้ายอะผมเห็นเป็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงกระจก อันนี้จริงจังจริงจังจริงจริง
เอออย่าเล่นนะ
ได้เลย
แม่แม่ส่องกระจกหรือเปล่า
ถึงถามไงว่าไม่เจอกันเลยเหรอ
พี่ไม่ค่อยเจอพี่เจอแค่ตอนที่ว่าคอมมันเปิดเองได้ตอนนั้นคือแบบพี่นั่งเล่นอยู่ข้างล่างคนเดียวใช่ปะประมาณตีสองตีสาม
อืม
คือตอนนั้นทุกคนไม่รู้อยู่ไหนทุกคน เออฟุกเอ้ยช่วงช่วงที่ไปนั่น
ผมไม่อยู่ผมไม่อยู่กลับ
ไปบ้านไปบ้านฟุก
ใช่ ที่เองกลับบ้านพี่แล้วที่พี่อิ่มบอกไง
เออที่พี่อิ่มเล่าให้ฟัง
เออทุกคนไปบ้านไปบ้านฟุกหมดเลย
แต่พี่อะเคยเจอช่วงเดียวตอนนั้นอยู่บ้านพี่เนมแล้วพี่กลับมาตัดคนตัดคลิปคนเดียวที่บ้านนี้
อืม
วันวันที่พี่ทีมกินน้ำแตงน้ำมะพร้าวอะไรเนี่ย
เออ
เออ
เออได้ยินเหมือนกันแล้วก็เจอเป็นจัง
เหมือนรอบนั้นอะที่เราอัดคลิปกันอะไอ้นั้นก็ใช่
เหรอโอปอมาอยู่โอปอยังไม่เคยเจอเลยเหรอ มาอยู่ก็เกือบเดือนแล้วนะ
เจอ
อ๋อ
น่ารักไง
โอเค
ดีแล้ว
พี่ไม่กลัวแล้วพี่ไม่กลัวแล้ว
เขาห่วงแล้ว
ไป
อยู่แล้ว
หลอกให้นั่นแล้วก็จากไป พี่มิวพี่พลอยเธอเจอปะ
อืม เดี๋ยวโอปอลงไปเอาที่ทาหน้าพี่หน่อย
อยู่ตรงไหน
ของโอปอยืมหน่อย
อ๋อเออใช่
ว่าทางจระเข้อะ
น้อยยังไม่ได้กระเป๋าขึ้นมาเลย
เออ
พี่มิวไปเพื่อนหน่อยมันมีเสียงอะไรข้างล่างไม่รู้ แล้วโคตรมืด
แล้วเขาไปไหนกัน ใครฉี่วะ
ไม่แล้วเขานอนกันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ยไม่เอาไม่ลงแล้ว
บ้ามีคนอยู่ข้างล่างมั้ง มีหรือเปล่า ลองไปดูซิโอปอในห้องน้ำอ่ะ
ไม่รู้ อุ้ยแล้วกระเป๋าน้องไปไหนแล้ววะ อุ้ยกระเป๋าน้องอยู่ในห้องน้ำ พี่บอยกระเป๋าน้องพี่บอยกระเป๋าน้อง กระเป๋าน้องอยู่ใน กระเป๋าอยู่ในห้องน้ำ โอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่ลงแล้ว ไม่ลงแล้ว
ไม่โอปอลงไปดู
พี่บอย
พี่กลัวโอปอลงไปดูเลย
โอ้ย โอ้ยพี่บอย โอ้ยประตูเปิดได้ พี่บอย พี่บอย
โอปอ โอปอ
ทำไมอะพี่ โอ้โห ก็ โอ้โห
โอ้
พี่บันไดจะพังแล้วไม่แล้วมันมองไกลๆอะคือเหมือนมากแบบแวบแวบแวบอะไอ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 นั่นอะ
อะไรเหรอ ลงมาลงมาคุยกันก่อนลงมาคุยกันก่อน
อ๋อ โอ้ยดูทางกัน
คิดว่าจะรอดพ้นเหรอมาอยู่นี่คิดว่าจะรอดพ้นเห
อะไร
เออคิดว่าจะรอดคิดว่าจะรอด
รอ
โอ้โห
ถามจริงโอปอเคยดูคลิปที่หยิมแกล้งหลอกผีใช่ปะเคยดูปะ
เคยน้องเคยดูผีอยู่แถวไหนตรงนี้หรือตรงนั่นสักอย่างหนึ่งนี่แหละเออ
ตรงตรงตรงประตูตรงประตูแล้วก็หลอกผีแบบใส่ใส่ชุดอะไรอย่างงี้
ไม่แล้วคือตกใจอะเวลาของมันตกแรงๆอะแล้วมันแบบมันดุ้ง พี่บอยกระเป๋าน้อง
มันดุ
มันดู
มันดุ้งมันมันดุ้ง
มันดุ
อ่ะเดี๋ยวถามก่อนนะว่าโอปอเคยลงมาข้างล่างคนเดียวปะ
ถ้าลงมาข้างล่างคนเดียวยัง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 ไม่เคยคนเดียว
ตอน ตอนแบบดึกๆอะไรเงี้ย
ยังยังลงมาก็จะมีพี่ๆเขาอยู่
อืมครับ
โอ้ยน่ากลัว
บอกเลยตอนนี้คือโอปอไม่กล้าอยู่คนเดียวแล้วค่ะ
หอบ หอบมากแล้วพี่พลอยอะวิ่งปุ๊บขึ้นไปอย่างไวอะ ไม่ลงแล้ว
ไม่โอปอพลอยรู้ไงว่าแกล้งโอปอไม่งั้นก็ลงมาแล้วโอปอพลอยเป็นคนไม่กลัวใช่ปะ
อย่างไว
กลัว
กลัวเหรอ
เจอแบบนี้เจอแบบนี้กลัวทุกคน
กลัวทุกคน ฮะ
อี พี หน้า
อีทีน่า
ไม่เตรียม
แกอะไร
ไม่เตรียมเลยแบบนี้
อี พี หน้า อี พี หน้าน้องพลอยน้องพลอย
เอ็มเอ็มมิวด้วยเอ็มมิวก็กลัว
ข้อหาถึงโอปอ โอเคค่ะทุกคน
น้ำตาเล็ดเลยอะ
ก็แกล้งน้องเขาเล่นเฉยๆนะคะ ทุกคนก็โอเคก็อย่าลืมกดติดตามช่องพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องน้องโอปอโอปอสกาเลตนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามไว้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้อิ่มทำคลิปแกล้งหลอกผีก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ทุกคนไปโอเค เดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปนอนจริงๆละ
บ๊ายบายครับ
ไปเถอะค่ะบ๊ายบาย